พี่น้องสื่อมวลชนที่ที่รักทุกท่านครับสำหรับ ทีมงานโฆษกวันนี้จะมีหลักๆเนี่ยอาจจะเป็นประเด็นที่พี่น้องสื่อมวลชนยัง ต้องการความเข้าใจเพิ่มเติมนะครับสำหรับเรื่องที่เตรียมไว้ขณะนี้คงถ้าเป็นงานในเรื่องการรักษาความสงบนะครับขออนุญาตพูด ไล่นะครับก็คือขณะนี้มีเรื่องของของกลุ่มต่อต้านนะครับซึ่งขณะนี้เองเจ้าหน้าที่ก็คงต้องยืนยันที่จะ ใช้มาตรการดำเนินการ โดยยึดหลักกฎหมายนะครับแต่ว่า ขั้นตอนและวิธีการดำเนินการนั้นคงจะเป็นเรื่องของแต่ละพื้นที่นะครับตามสถานการณ์เฉพาะหน้าก็ยังคงยืนยันว่าคงจะต้องมีมาตรการอาจจะเริ่มจาก ค่อยๆนะครับเริ่มจากเจรจาก็อย่างที่สื่อมวลชนได้ทราบนะครับสำหรับข้อเน้นย้ำย้ำเตือนก็คือเรียนว่า ท่านที่ทำความผิดนะครับ สำหรับการเหตุการณ์ในการ ต่อต้านนั้นเนี่ยก็จะมีอยู่หลายฐานความผิดด้วยกันนะครับจึงอยากวิงวอนให้ ญาติพี่น้องนะครับหรือเพื่อนฝูงก็ได้ กรุณา เตือนกันนะครับพยายามปรามกันนะครับสำหรับกลุ่มบุคคลอีกกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่ง มีเจตนาที่ไม่หวังดีนะครับดำเนินการในลักษณะ เป็น กระบวนการที่จะปลุกปั่นนะครับให้มีการต่อต้านนะครับขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็เริ่มมีเค้าลางนะครับแล้วก็ยืนยันว่าจะใช้กฎหมายเข้าดำเนินการอีกด้วยเช่นกันนะครับ สำหรับกรณีในเรื่องของอาวุธสงคราม อาวุธสงครามยังคงดำเนินการ อย่างเข้มข้นนะครับในการที่จะ ป้องกันและก็ป้องปรามนะครับเพื่อไม่ให้มีอาวุธสงครามนะครับเพราะเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายนะครับขณะนี้ในทุกๆพื้นที่จะเห็นว่าพี่น้องสื่อมวลชนจะเห็นว่า เจ้าหน้าที่เองทั้งทหารตำรวจเนี่ยก็ได้มีการติดตามจับกุมนะครับมีจำนวนผู้ต้องสงสัยมีจำนวนผู้ต้องหาเพิ่มขึ้นเป็นลำดับลำดับนะครับซึ่งในลำดับต่อไปเนี่ยก็คงจะต้องดำเนินการในลักษณะเช่นนี้อีกต่อไปครับ สำหรับ กรณีของ ผู้ที่ถูกเรียกรายงานตัวบางท่านนะครับที่อยู่ต่างประเทศนะครับแล้ว ไม่สามารถมารายงานได้ตามกำหนดนะครับอย่างอาจารย์วีรพัฒน์นะครับซึ่งก็ต้อง ชี้แจงเหตุผลแล้วก็ความจำเป็นนะครับให้กับทางคณะทางคสช.นะครับได้เป็นผู้พิจารณานะครับซึ่ง จะ เป็นอย่างไรจะได้หรือไม่นั้นก็คงต้องต้องอยู่ในการพิจารณาอีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับกรณีที่อาจารย์วีรพัฒน์นั้นไป บรรยายใน มหาวิทยาลัยชื่อดังในต่างประเทศนั้นเนี่ย ซึ่งมีเนื้อหาอาจจะพาดพิงนะครับหรือทำให้คนอื่นเข้าใจว่า ทหารนั้น ไม่ประสงค์ดีต่อต่อตัวอาจารย์นั้นยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะครับเพราะพี่น้องสื่อมวลชน ที่ติดตามข่าวนะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับในช่วงในช่วงหกเดือนที่ผ่านมาตั้งแต่ทหารได้เป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานหรือเป็นเจ้าพนักงานมานั้นเนี่ย ก็ไม่ได้มีเจตนา ที่จะใช้ความรุนแรงใดๆนะครับแล้วก็ยืนยันว่าทางเจ้าหน้าที่ทหารนั้นคงยึดถือตามกรอบของกฎหมายเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นข่าวดังกล่าวคงไม่เป็นความจริงนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นจากพฤติกรรมดังกล่าวนั้นทางคสช.เองก็มีข้อมูลนะครับก็เมื่อทันทีที่เจ้าตัวมารายงานตัวก็คงจะต้องมีการหารือหารือแล้วก็พูดคุยกันครับ สำหรับผม ในเรื่องสุดท้ายนะครับกรณีทาง Human Rights Watch ได้พูดถึง รายละเอียดในการดำเนินคดีใน ในอำนาจของศาลทหารนั้นเนี่ย ที่กล่าวว่าไม่สามารถมีทนายนั้นน่าจะเป็นการเข้าใจที่คลาดเคลื่อนนะครับยืนยันว่า ศาลทหารเองนั้นก็ยังมีองค์ประกอบในการดำเนิน คดีนะครับกระบวนการตามขั้นตอนที่จะพิจารณาคดีนั้นไม่แตกต่างจากทางศาลพลเรือนนะครับข้อแตกต่างที่เห็นได้ชัดจะมีอยู่อย่างเดียวนะครับก็คือจะในช่วงเวลาไม่ปกติอย่างเช่นนี้ก็คือเรามีการประกาศ กฎอัยการศึกนั้นจะมีเพียงศาลเดียวก็คือเป็นศาลเดียวนะครับปกติถ้าช่วงเวลาทั่วไปอาจจะมีศาลชั้นต้นศาลชั้นกลางแล้วก็ศาลสูงสุดนะครับแต่ขณะนี้เราเหลือศาลเดียวเท่านั้นนอกนั้นองค์ประกอบอื่นๆจะเหมือนกันหมดนะครับ สำหรับผมมีเท่านี้ครับเชิญ